ฮัลโหลนี้สวัสดีจ้าเข้ามาก่อน
สวัสดีค่ะ พี่ดีสบายดีนะคะ
สบายดี นี่สบายดีนะ
สบายดีค่ะ
ทุกคนที่ Little Big Green สบายดีไหมคะ
สบายดีค่ะตอบแทนให้เลยนะคะวันนี้พี่ลี่จะพาพวกเราไปดูอะไรกันดีคะ
ค่ะ วันนี้เหรอคะก็อยากจะพามาดูการแยกขยะในบ้านของพี่นะคะ ว่าแบบเป็นยังไงบ้าง หลักๆเลยก็จะมี สาม จุดด้วยกันนะคะ แต่ว่าเริ่มต้นของพี่เนี่ยพี่รู้สึกว่าการลดขยะที่ได้ผลมากที่สุดจริงๆเนี่ยคือการลดขยะที่ต้นทาง เดี๋ยวจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวพี่พาไปดูทั้ง สาม จุดเลยนะคะ
โอเคค่ะไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นจุดแรกนะคะ เป็นขยะจากห้องน้ำนะคะที่พี่รู้สึกว่ามันก็จะมีพวกของใช้ของพี่ที่เป็นครีม เป็นเครื่องสำอางใดๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือพี่แยกตั้งแต่ให้มันไม่เป็นขยะ มาดูพี่ก็จะใส่เป็นแบบในตะกร้าแทนค่ะ
อืม
ในตะกร้า แล้วก็มันก็จะเป็นแยกแค่สองอันเท่านั้นที่เป็นว่าอันหนึ่ง รีไซเคิลไม่ได้ ก็จะต้องเผาเป็นพลังงาน กับอีกอันหนึ่งก็จะเป็นพวกรีไซเคิลได้ ก็จะมีแบบว่าพวกกระดาษ หรือว่าถ้ามันจะมีขวดพลาสติกที่รีไซเคิลได้หรือขวดแก้วเนี่ยก็จะอยู่ในถังนี้นะคะ แล้วก็นี้ก็เป็นขยะห้องน้ำที่เราก็แยกเลยเหมือนกันนะคะ ซึ่งจริงๆขยะในห้องน้ำกับขยะหน้ากากอนามัยอ่ะพี่บอกเขาว่าให้ให้ไปด้วยกันเนาะ เดี๋ยวพี่พาไปดูอีกหนึ่งจุดค่ะ
ได้เลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ก็จะเป็นยังเป็นขยะในบ้านอยู่นะคะ ก็จะมีขยะ จริงๆขยะมันมันน้อยอ่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกการลดต้นทางคือมันดีมาก แต่มันก็จะยังเลี่ยงไม่ได้สำหรับพวกที่มันเป็นแบบแพคเกจจิ้งจากแบบพวกขนมเครื่องดื่มอะไรที่เราแบบยังยังต้องทานอยู่นะคะ ในถังนี้ก็จะเป็นแบบพวก พลาสติกที่รีไซเคิลไม่ได้อะค่ะ มันก็จะมีแบบพวกถ้าเป็นซองเครื่องดื่มอะไรเงี้ย มันจะมีพลาสติกมากกว่าหนึ่งชนิด หรือว่ามันมีฟอยล์ด้วยมีอะไรด้วย มันก็จะอยู่ในถังนี้นะคะ ส่วนถังนี้จะเป็นถังแบบกระดาษทิชชู่เลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นถังแบบว่าที่เป็น ออร์แกนิก ออร์แกนิกในบ้านก็จะมีแบบพวกผลไม้บ้าง แบบพวกแบบเมล็ดผลไม้หรืออะไรที่พี่ทานก็ ขยะอันนี้จะค่อนข้างน้อยหน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูขยะที่แบบอยู่ข้างข้างล่างบ้านแบบว่าที่เป็นขยะโดยรวมของบ้านเลยค่ะ นี่เป็นจุดใหญ่เลยค่ะ อันนี้นะคะมันก็จะมีแบบพวกขยะที่เป็นแบบห้องครัวนะ ถึงแม้ว่าเราจะงดการสั่ง delivery แล้วเนี่ย แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเหมือนว่ามันก็เลี่ยงไม่ได้เวลาที่พอเราซื้อกับข้าวมาเนี้ย มันก็จะมีแบบแพ็กเกจมาอยู่ดีใช่ปะคะ อันนี้มี อ่าเริ่มที่ถังใหญ่ก็จะเป็นแบบพวก ขวดขวดที่มันใดๆแบบว่ารีไซเคิลได้พวกซอสพวกอะไรใดๆ ทั้งพลาสติกแก้วหรือว่าอลูมิเนียมจะอยู่ในถังเดียวกันเลยที่รีไซเคิลได้นะคะน้ำยาด้วยน้ำยาซักผ้าน้ำยาใดๆนี่อันนี้ก็จะเป็นกระดาษค่ะ
ค่ะ
กระดาษที่เป็นแบบว่ากระดาษบรรจุภัณฑ์แบบที่เป็นกล่องกระดาษทิชชู่กล่องขนมอะไรที่เป็นกระดาษก็จะอยู่นี้อันนี้ก็จะเป็นพวกพลาสติกที่แบบห่ออาหารมาที่รีไซเคิลไม่ได้นะคะก็จะอยู่ถังนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกออร์แกนิกที่อยู่ข้างล่างก็จะเป็นแบบว่าพวกใบตองบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็แบบใดๆอ่ะที่มันย่อยสลายได้นะคะจะอยู่ในนี้อันนี้จะเป็นขยะอาหารมันมันจะเหลือน้อยมากเลยเพราะว่า เราเน้นทานให้หมดนะคะสิ่งที่มันจะเหลือมามันจะมาจากการที่ตอนที่เราทำกับข้าวอ่ะแล้วมันก็จะแบบว่าเอออันนี้ต้องตัดทิ้งอะไรเงี้ยมันก็จะเหลือแต่ว่าอันนี้จะเป็นถังเล็กๆซึ่งเราต้องทิ้งรายวันมันจะได้ไม่เหม็นเน่านะคะแล้วก็สุดท้ายอันนี้จะเป็นขยะหน้ากากอนามัยค่ะ ก่อนทิ้งเนี่ยเราก็จะต้องมีการแบบพันพันสายให้เรียบร้อยอะไรเงี้ยก็จะอยู่ในถังนี้นะคะมันก็จะมีแบบฝาพลาสติกแบบอย่างเงี้ยหรือว่า น้ำยาล้างจานอะไรเงี้ยเราก็จะแยกเอาไว้แล้วก็ทิ้งไป
หืมแยกย่อยมากเลยนะคะพี่รี่
<laughs> ก็ไม่ได้เยอะมากนะหรือไง
ไม่เยอะมากนะคะ
<laughs> ไม่ได้เยอะมากนะคะ อ๋อขอเพิ่มอีกนิดนึงมันจะมีพวกขยะแบบในโอกาสพิเศษนะคะอย่างเช่นหลอดไฟถ่านไฟฉายอะไรเงี้ยหรือว่าสเปรย์กระป๋องอะไรที่มันเป็นขยะอันตรายอ่ะอันนี้รบกวนแยกทิ้งด้วยนะคะอันนี้สำคัญมากๆเลยเพราะว่าพวกสารที่มันจะแบบว่าอยู่ในพวกเคมีใดๆเนี่ยมันจะปนเปื้อนไปกับ บ่อขยะได้แล้วสุดท้ายมันก็จะลงดินลงน้ำของเราอันนี้แยกด้วยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็ฝากวิธีการแยกขยะให้ คนที่ติดตาม Little Big Green ลองลองดูนะคะเป็นแรงบันดาลใจในการแยกขยะนะคะถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ละเอียดมากนะคะแต่ว่าก็เป็นหนทางที่สำหรับคนที่เริ่มต้นที่อยากจะแยกขยะแล้วก็ให้มันได้ ผล <laughs> ให้มันได้ผลนะคะก็ก็ลองดูค่ะแล้วก็มาร่วมกันนะคะแยกขยะจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องที่ยากจนเกินไปแต่ว่ามันสามารถช่วยสิ่งแวดล้อมของเราได้มากเลยจริงๆค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่รี่มากเลยนะคะ
ยินดีมากๆเลยค่ะนี้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย